สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับเรื่องเล่าของยุทธบังขวางสำหรับครั้งนี้ผมจะนำเรื่องการประหารชีวิตในอดีตมาเล่าให้ฟังอีกคดีหนึ่งซึ่งผู้ที่ถูกประหารไม่ได้เป็นผู้ลงมือกระทำแต่มีส่วนร่วมรู้เห็นในการกระทำนั้นจึงต้องร่วมชดใช้ชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยตามเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ครับนายแอลหรือชั้นหรือสนชูนามได้ก่อเหตุจริงทรัพย์แล้วถูกตำรวจจับได้ จึงถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วส่งตัวเข้าขังในเรือนจำแต่แล้วในเวลาต่อมานายแอลก็หลบหนีที่คุมขังภายในเรือนจำออกมาได้สำเร็จจึงกลายเป็นนักโทษแหกคุกตรงจุดนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับในข้อมูลที่ผมมีอยู่ไม่ได้บอกว่านายแอลหนีออกมาจากเรือนจำไหนรู้เพียงว่านายแอลน่าจะหนีออกจากคุกในช่วงปีพศ2480ถึง24 2481 ไม่เกินช่วงสองปีนี้ครับนายแอลมีน้องชายคนหนึ่งชื่อสวัสดชูนามทั้งนายแอลและนายสวัสดน้องชายมีภูมิลำเนาดั้งเดิมรวมทั้งญาติพี่น้องอยู่ที่ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโปง่งจังหวัดราชบุรีเมื่อนายแอลหนีออกจากเกลือนจำมาแล้วก็มาหลบซ่อนตัวอยู่ในถิ่นเกิดโดยมีนายสวัสด์น้องชายคอยเป็นหูเป็นตาให้ ระหว่างที่นายแอลหลบหนีอาญาแผ่นดินอยู่นั้นก็ได้ไปก่อเหตุฆ่าคนตายขึ้นคนหนึ่งชื่อนายชอโดยมีนายผลชูนามซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของนายแอลเห็นเหตุการณ์ด้วยจึงไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบพร้อมกับนำตำรวจไปล้อมจับนายแอลซึ่งตอนนี้กลายเป็นเสือแอลไปแล้วหลายครั้งหลายหนแต่เสือแอลก็หลบหนีไปได้ทุกครั้งจากการนำจับของนายผลหลายครั้ง สร้างความเครื่องแค้นให้กับนายแอลเป็นอย่างมากถึงขนาดประกาศว่าจะต้องฆ่านายผลให้จงได้เมื่อตำรวจรู้ว่านายผลถูกนายแอลจ้องที่จะฆ่าจึงเตือนให้ในายผลคอยระวังตัวพร้อมกับบอกให้ในายผลนำปืนลูกซองแฝดที่มีอยู่ติดตัวไปด้วยตลอดเพื่อใช้ป้องกันตัวจากการถูกปองร้ายวันที่4มกราคมพศ2481นายสวัสด์น้องชายนายแอลได้มาหานผลที่บ้าน โดยเจรจาขอให้ในผลคืนดีกับนายแอลเสียเพราะเห็นว่าเป็นญาติพี่น้องนามสกุลเดียวกันนายสวัสด์จะเป็นผู้พานายแอลมหานายผลเพื่อสาบานตัวคืนดีต่อกันโดยนัดหมายให้เจอกันที่เพิงนาในวันรุ่งขึ้นวันที่5มกราคมพศ4 8 8 1เวลา9น้นาฬิกานายผลพร้อมด้วยนางแ้มเด็กหญิงคิดเด็กชายเฮงซึ่งเป็นลูกและเมีย พาการออกจากบ้านเพื่อไปทำนาเมื่อไปถึงเพิงนาทั้งลูกและเมียก็เข้าไปอยู่ในเพิงพักส่วนนายผลถือตอกเดินออกไปในนาเพื่อมัดข้าวโดยสะพายปืนลูกซองแฝดออกไปด้วยเข็มขัดหนังคาดเอวมีกระสุนปืนเสียบอยู่เก้านัดพอนายผลเดินห่างออกไปจากเพิงนาสักประมาณหนึ่งเส้นก็พบนายสวัสด์กับนายเอลเดินสวนมาแล้วทั้งสามคนก็เดินกลับมาทางเพิงนา นายแอลถือมีดเหรียญเดินนำหน้านายผลเดินกลางนายสวัสดมีมีดเน็บใช้พกเดินหลังสุดพอทั้งหมดเดินใกล้เข้ามาห่างจากเพิงพักสักประมาณสองวานายแอลเดินเลี้ยวตามคนาแล้วหยุดยืนอยู่พอนายผลก้าลงจากคันนาจะเดินตรงมาเพิงพักนายแอลก็ใช้มือจับมีดเหรียญทั้งสองมือยกขึ้นแล้วฟันลงมาที่คอนายผลอย่างแรงจนนายผลล้มลงนายสวัสดร้องบอกให้นายแอลฟันซ้ำ นายแอลกินฟันนายผลไปอีกสองทีนางแช่มเมียของนายผลเห็นเช่นนั้นจึงร้องตะโกนห้ามนายสวัสด์จึงชักมีดออกมาขู่นางแช่มเพื่อไม่ให้นางแ่มร้องส่งเสียงเอ็ดอึงไปแล้วนายสวัสด์ก็เข้าไปที่ร่างของนายผลจับไหล่ปลดเอาปืนของนายผลส่งให้นายแอลส่วนนายแอลตรงเข้าแก้เข็มขัดกระสุนปืนที่เอวของนายผลเมื่อได้ทั้งปืนและกระสุนรวมราคาประมาณ100บาทของนายผลไปแล้ว นายแอลก็หลบหนีไปโดยทิ้งมีดเหลียนซึ่งเป็นอาวุธสังหารไว้ในที่เกิดเหตุหลังจากนายแอลหนีไปแล้วนางแม่มจะเข้าไปที่ร่างของนายผลนายสวัสด์ก็ขู่ไม่ยอมให้เข้าไปจนกระทั่งเมียของนายสวัสด์ตามมาที่เกิดเหตุแล้วดึงตัวเอานายสวัสด์กลับบ้านไปนางแม่มกับเด็กหญิงคิดจึงเข้าไปที่ร่างของนายผลเพื่อช่วยชีวิตแต่ปรากฏว่านายผลได้ขาดใจตายไปก่อนแล้ว เด็กชายเฮงลูกชายของนายผลวิ่งหนีไปบอกเหตุการณ์ให้แก่ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านทราบจากนั้นก็ไปแจ้งความต่อเจ้าพนักงานตำรวจซึ่งสามารถติดตามจากกับกุมตัวนายสวัสดิได้ในทันทีส่วนนายแอลหลบหนีไปได้ผลการชันสูตรพิกศพของนายผลพบแผลถูกฟันเข้าที่ก้านคอหนึ่งแผลจนคอวิดขาดแผลถูกฟันเข้าที่ไหล่ซ้ายติดกับหปลาาหนึ่งแผลแผลตรงปลายคางซ้ายอีกหแผล รวมทั้งสิ้นสามแผลล้วนแต่แผลชะกันตำรวจตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาซึ่งนายสวัสดิ์ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดโดยให้การว่าตนเองไม่มีส่วนร่วมในการกระทำผิดเหตุฆ่ากันตายที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องระหว่างนายแอลพี่ชายของตนกับนายผลซึ่งตนก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าพี่ชายจะก่อเหตุดังกล่าวจึงไม่สามารถห้ามปามได้ทันหลังจากนายแอลพี่ชายตนก่อเหตุเสร็จ ก็ได้คว้าปืนลูกซองแฝดและกระสุนของนายผลผู้ตายไปเองตนไม่ได้ร่วมมือด้วยได้แต่ยืนดูอยู่ห่างๆเท่านั้นซึ่งคำให้การดังกล่าวของนายสวัสดิ์ขัดแย้งกับคำให้การของนางแ่มเด็กหญิงคิดและเด็กชายเฮงลูกและเมียของนายผลตำรวจได้ควบคุมตัวนายสวัสด์ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาโดยให้ในายสวัสดไปสู้ข้อกล่าวหาในชั้นศาล จากนั้นตำรวจได้สรุปสำนวนการสอบสวนรวมทั้งพยานหลักฐานต่างๆส่งมอบให้อัยการเพื่อฟ้องร้องในสวัสดิ์ชูนามต่อศาลจังหวัดราชบุรีผลการพิจารณาของศาลจังหวัดราชบุรีเห็นว่าตามหลักฐานพยานโจทก์ฟังได้ว่าจำเลยเป็นตัวการสมคบกับพวกอีกคนหนึ่งฆ่าในผลตายโดยเจตนาพร้อมด้วยพยายามด้วยความพยาบามาดหมาย จำเลยจึงมีความผิดฐานเป็นตัวการฆ่าในผลตามกฎหมายลักษณะอาญามาตรา250ข้อ3ประกอบด้วยมาตรา63ทั้งมีความผิดฐานลักทรัพย์ตามมาตรา293ข้อ7และข้อ11ด้วยแต่มาตรา250เป็นบทมีอัตราโทษอย่างสูงอยู่แล้วซึ่งวางไว้เพียงสถานเดียวจึงพิพากษาให้ลงโทษประหารชีวิตจำเลยให้ตายตกไปตามกัน กับให้จำเลยคืนหรือใช้ทรัพย์ราคา100บาทแก่ผู้รับมรดกของนายผลด้วยหลังศาลชั้นต้นตัดสินให้ประหารชีวิตนายสวัสด์ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลซึ่งในระหว่างการพิจารณาคดีของศาลอุทธรณ์ก็ได้ส่งนายสวัสด์หรือขอชอสวัสด์มาคุมขังที่เรือนจำกลางบางขวางจังหวัดนนทบุรีผลการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ว่ากฏว่ายืนตามศาลชั้นต้น แต่ผู้พิพากษานายหนึ่งในองค์คณะของศาลอุทธร์มีความเห็นแย้งว่าจำเลยควรมีผิดแต่ตามมาตรา293ส่วนข้อหาที่ฆ่านายผลตายนั้นคดีโจทยังเห็นเป็นข้อสงสัยควรยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้เป็นผลดีแก่จำเลยควรให้ยกฟ้องโจทในข้อนี้เสียโดยต่างจากเสียงส่วนใหญ่ที่ยืนให้ประหารคดีนี้จึงต้องให้ศาลฎีกาชี้ขาดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งขอชอสวัสด์ได้ยื่นดีกาต่อศาลเพื่อต่อสู้ในข้อเท็จจริงด้วยเช่นกันวันที่สองสิงหาคมพศ2482สารดาลฎีกาได้อ่านคำพิพากษาโดยสรุปใจความมีดังนี้สาลดีกาได้ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาคดีนี้แล้วข้อเท็จจริงโจทย์ก็มีพยานสืบฟังได้ดังกล่าวแล้วข้างต้นเห็นว่าจำเบยเป็นน้องชายนายแอล นายแอลเป็นผู้มีสาเหตุกับนายผลผู้ตายจำเลยเป็นผู้ไปพูดว่าจะพานายแอลมาให้คืนดีกับนายผลในวันรุ่งขึ้นคันวันรุ่งขึ้นนั้นจำเลยกับนายแอลก็ได้ไปพบกับนายผลที่นาแล้วพากันเดินจะมาที่เพิงนาของนายผลพอจนจะถึงเพิงนาซึ่งบุตรภริยาของนายผลอยู่ที่นั่นนายแอลก็ได้ฟันนายผลด้วยมีดเหลียนถึงสแผลแผลหนึ่งถูกคอเกือบขาด จำเลยนี้ได้บอกนายแอลให้ฟันซ้ำนายแอลก็ฟันซ้ำอีกสองทีนางแช่มภริยาในผลร้องขึ้นจำเลยกับชักมีดออกขู่ไม่ให้นางแช่มร้องเอ็ดอึงแล้วจำเลยยังได้เข้าจับไหลในผลปลดเอาปืนส่งให้ในายแอลอีกแล้วพาหนีไปนางแช่มจะเข้าไปที่นายผลจำเลยขู่ไม่ให้เข้าไปจนนางสิริภรรยาจำเลยมาเอาตัวจำเลยไปตามข้อเท็จจริงต่งางแล้ว สาดิกาได้ใคขควรญดูแล้วเห็นว่าจำเลยได้สมคบกับนายแอลมาโดยรู้อยู่แล้วว่านายแอลมีสาเหตุอยู่กับนายผลและนายแอลก็คงมาทันไม้หรือมาฆ่านายผลเช่นเมื่อนายแอลฟันนายผลแล้วจำเลยยังบอกให้ฟันซ้ำอีกภริยานายผลร้องขึ้นและจะเข้าไปหานายผลจำเลยยังได้ชักมีดออกขู่ห้ามไม่ให้ร้องและไม่ให้ไปที่นายผล แล้วจำเลยยังได้ปลดอาปืนให้นายแอลพาหนีไปอีกกิริยาของจำเลยเช่นนี้ย่อมชี้ให้เห็นว่าจำเลยได้สมคบกับนายแอลมาฆ่านายผลและจำเลยก็ได้รู้แล้วว่านายแอลกับนายผลมีสาเหตุกันฉะนั้นความผิดของจำเลยจึงเป็นตัวการฐานฆ่านายผลตายตามกฎหมายลักษณะอาญามาตรา63มาตรา250และจำเลยยังผิดตามมาตรา293ข้อ7 และข้อ11อีกด้วยฉะนั้นที่สารร่างทั้งสองฟังข้อทจ็่จริงและวินิจฉัยที่ขาดวางบทกำหนดโทษจำเลยมานั้นชอบแล้วไม่มีเหตุอันควรเปลี่ยนแปลงแก้ไขจึงพร้อมกันพิพากษายืนตามให้ยกดีกาจำเลยเสียเมื่อดีกาฝ่ายจำเลยถูกยกเช่นนี้นั่นก็หมายความว่านอชอสวัสดิ์ถูกตัดสินให้ประหารชีวิตตามสารชั้นต้นและอุทธร์กลายเป็นนักโทษเด็ดขาด ที่รอการประหารชีวิตซึ่งนชสวัสด์ก็ได้ใช้สิทธิ์ทำหนังสือถวายดีกาทูลเก้าขอพระราชทานอภัยโทษเพื่อหวังรอดชีวิตจากโทษประหารแต่ในที่สุดดีกาดังกล่าวก็ได้ถูกยกหมดโอกาสที่จะรอดชีวิตวันที่9มกราคมพศ4 8 8 2ได้มีหนังสือจากกระทรวงมหาดไทยแจ้งมาที่กรมราชธาน์ ให้ดำเนินการประหาชีวิตนักโทษเด็ดขาดจำนวนหกรายดังรายชื่อต่อไปนี้ 1. นอชอสังสว่างใจ 2. นอชอใช้วัตันยู 3. นอชอจันทาสายทันสีนอชอชันน้ำจัน 5. ห้านอชอวันมายังและหนอชอสวัสดิ์จูนามซึ่งกรมรชาชััน์ได้รีบแจ้งเรื่องต่อมาที่ เรือนจำกลางบางขวางเพื่อให้ดำเนินการประหารชีวิตนักโทษทั้ง6ตามคำสั่งดังกล่าววันที่10มกราคมพศ2482เวลาประมาณ3นาฬิกา30นาทีเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงของเรือนจำกลางบางขวางได้เข้าไปเบิกตัวนักโทษทั้ง6คนมาดำเนินการตามขั้นตอนก่อนการประหารชีวิตซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือนชอสวัสดิ์ชูนา,นามอายุ28ปี หมายเลขประจำตัว960ทับ82คดีร่วมกันฆ่าคนตายโดยเจตนาเมื่อนำนักโทษประหารทั้ง6รลายออกมาจากห้องขังแล้วก็ได้ทำการพิมพ์ลายนิ้วมือตรวจสอบประวัติจากนั้นเจ้าหน้าที่เรือนจำก็เข้ามาอ่านคำสั่งยกดีกาให้นักโทษประหารทั้ง6ฟังแล้วให้เซ็นทราบในคำสั่งนั้นเสร็จแล้วได้เปิดโอกาสให้เขียนจดหมายและพินักรรมตามด้วยอาหารมื้อสุดท้าย ต่อด้วยการฟังเทศนาธรรมจากพระสงฆ์เสร็จแล้วพี่เลี้ยงได้นำนอชอสังสว่างใจและนอชอใช้วตันยูเข้าทำการประหารชีวิตเป็นคู่แรกโดยมีนายทิพย์มียศเป็นเพชฌฆาตมือหนึ่งและนายเหรียญเพิ่มกำลังเมืองเป็นเพชฌฆาตมือสองเมื่อทำการยิงป้าน,นักโทษประหารคู่แรกเสร็จสิ้นแล้วพี่เลี้ยงก็ได้นำตัวนอชอจันทาสายทันและนอชอชันน้ำจันทร์ เข้าสู่หลักประหารเป็นคู่ที่สองหลังจากนำล่างนักโทษประหารคู่ที่สองลงจากหลักพี่เลี้ยงก็มานำตัวนอชอวันมายังและนอชอสวัสดชูนามเข้าสู่หลักประหารเป็นคู่สุดท้ายทำการประหารนักโทษคู่นี้เมื่อเวลา5นาฬิกา41นาทีนายเหรียนเพิ่มกำลังเมืองเพชรคาดผู้ทำหน้าที่ยิงเป้าออนอชอสวัสดชูนามย่งครับ เรื่องของนอชอสวัสด์ยังไม่จบลงแค่นี้นายแอลชูนามพี่ชายของนอชอสวัสดซึ่งเป็นตัวต้นเรื่องและหลบหนีไปได้นั้นได้กลายเป็นเสือ้ล่ก่อคดีไว้อีกหลายคดีตำรวจพยายามติดตามจับกลุมเพื่อนำตัวมาลงโทษตามกฎหมายทั้งในคดีเก่าและคดีใหม่แต่นายแอลก็หนีการจับกลุ่มของตำรวจไปได้ทุกครั้งโดยมีการยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยทำให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจบาดเจ็บและเสียชีวิต ซึ่งเท่ากับเป็นการย้ำโทษสถานหนักให้กับตัวนายเอลเองหากถูกจับกลุ่มตัวได้จนกระทั่งปีพศ2486นายเอลก็ถูกจับกลุ่มตัวได้ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองรัฐบาลไทยโดยจอมพลปพิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีได้ประกาศใช้กฎอัยการศึกและมีการจัดตั้งศาลทหารขึ้นโดยมีการนำคดีของพลเรือนหลายประเภทมาขึ้นศาลทหารด้วย นายแอลนักโทษหลบหนีเรือนจำซึ่งก่อเหตุไว้หลายคดีจนกระทั่งน้องชายถูกประหารชีวิตไปเมื่อพศ .2482 นั้นเมื่อถูกจับตัวได้ในครั้งนี้ก็ถูกนำตัวมาขึ้นศาลทหารกรุงเทพในคดีฆ่าเจ้าพนักงานผลการพิจารณาของศาลได้ตัดสินให้ประหารชีวิตนายแอลโดยไม่มีสิทธิอุทธรณ์หรือดีกาใดๆทั้งสิน้นนั่นก็คือต้องถูกประหารชีวิตสถานเดียว เช้าวันที่สองกรกฎาคมพศ2486เวลาประมาณ5้านาฬิกาพี่เลี้ยงของเรือนจำกลางบางขวางก็ได้เบิกนอชเอลหรือชั้นหรือสนชูนามเลขหมายประจำตัว471-86และนอชอพันจูจันร์ซึ่งถูกสารทหารตัดสินให้ประหารชีวิตเช่นเดียวกันนำตัวมาดำเนินการตามขั้นตอนก่อนการประหารชีวิตหลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนต่างๆแล้ว พี่เลี้ยงยายนำนชแอลและนชพันเดินเข้าสู่หลักประหารพร้อมกันทำการประหารทั้งคู่เมื่อเวลา6นาฬิกานาทีนายเหรียญเพิ่มกำลังเมืองซึ่งเคยทำหน้าที่เป็นเพชฌฆาตประหารหนชสวัสดชูนาม,มาก่อนแล้วได้มาทำหน้าที่เพชฌฆาตประหารหนชแอลพี่ชายของนชสวัสดอีกครั้งหนึ่งส่งวิญญาณตามน้องชายไปส่วนนชพันจูจันนายทิพมียศ เป็นผู้ทำหน้าที่เพชจาราเป็นอันจบสิ้นคดีของนชแอลชูนามและนช,ชสวัสดชูนามสองพี่น้องซึ่งถูกประหารในวันเวลาต่างกันโดยเพชจาราคนเดียวกันสุดท้ายก็ต้องชดใช้กรรมไปทั้งพี่และน้องนะครับมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้ฟังหลายท่านอาจจะสงสัยนั่นก็คือสารดีกาตัดสินประหารชีวิตนช,ชสวัสดชูนามเมื่อวันที่สสิงหาคมพศ2482 แต่ทำการประหารชีวิตนชสวัสดชูนาเมื่อวันที่10มกราคมพศ2482หลายท่านคงสงสัยว่าทำไมประหารก่อนตัดสินซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเดือนมกราคมปี2482ก็คือปลายปีนะครับไม่ใช่ต้นปีเนื่องจากในพศ2482นั้นปีใหม่ของไทยยังอยู่ที่เดือนเมษายน ฉนั้นเดือนมก,กราคมกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมจึงเป็นเดือนสิ้นปีไม่ใช่ต้นปีครับเดือนสิงหาคมพศ2482จึงต้องมีก่อนเดือนมก,กราคมพศ2482ครับปีใหม่ของไทยได้เปลี่ยนมาใช้ตามสากลเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมพศ2484ในปีพศ2483จึงมีเพียง9เดือนเท่านั้น จึงขอแจ้งให้ผู้ฟังทราบตรงจุดนี้ด้วยครับเป็นอันจบคดีของนอชอสวัสดชูนามนักโทษประหารด้วยการยิงป้าวายที่53และนอชแอลชูนามนักโทษประหารด้วยการยิงป้าวายที่76ของไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องเล่าเรื่องต่อไปผมจะเอาเรื่องที่ใหม่ขึ้นแล้วค่อยสลับกลับมาเล่าเรื่องเก่ามากๆบ้างจะได้ไม่เกิดการจำเจน,นะครับ สำหรับบางคดีที่เกิดขึ้นในอดีตแบบเก่าๆนานๆก็อาจมีบางสิ่งบางอย่างแตกต่างจากในปัจจุบันหรือมีเหตุการณ์พิเศษเกิดขึ้นมีบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจน่าศึกษาผมก็จะนำข้อเท็จจริงมาชี้แจงให้ทราบเพื่อที่ผู้ฟังจะได้ไม่ต้องเก็บไปสงสัยกับสิ่งแปลกแตกตก่างที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผิดเพี้ยนไปจากปัจจุบัน หรือท่านใดมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นในอดีตซึ่งอยู่ในเนื้อเรื่องแล้วผมไม่รู้ความเป็นมารบกวนช่วยแสดงความเห็นบอกความเป็นมาของสิ่งเหล่านั้นเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานแก่ผู้อื่นด้วยนะครับถือว่าเอาความรู้มาแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันไปดีกว่าปล่อยให้สูญหายไม่มีผู้ใดสืบทอดจริงไหมครับท่านผู้ฟังสำหรับเรื่องเล่าในครั้งนี้ ผู้ที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์กันออกไปใครอยากจะฟังเรื่องต่อไปแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมสับตะไคร้สับคาเด็ดใบมะกรูดเตรียมเครื่องต้งยมยำรอผมไว้นะครับแล้วผมจะเอาเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องจริงในอดีตมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องต่อไปคอยติดตามรับฟังเรื่องเล่าจากผู้ที่ไม่ใช่นักเล่าซึ่งมีเสียงเล่าไม่เหมือนใครนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ